อาการของ แบตที่ชาร์จไม่เต็มสักทีนะครับ มันจะ ติดอยู่ประมาณสามสิบเก้าเอ้ย สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ มันจะมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ สิบสามจุดเก้า สิบสามจุดแปด นะครับ ถ้ามันชาร์จเต็มนะครับ มันจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ แบตที่ชาร์จเต็มมันจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง โวลต์ อาการของมันก็คืออ่าซัลเฟตเนี่ยนะครับ มันเริ่มเกาะแล้วนะครับ แบต แบตที่มีอาการซัลเฟตเริ่มเริ่มติดเนี่ย เริ่มเกาะ มันจะมีอาการก็คือมันจะชาร์จ อ่า เราจะใช้เครื่องเครื่องชาร์จแบบอัตโนมัติเนี่ย มันจะชาร์จอยู่อ่าที่ สิบสาม นะครับ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า มันไม่ขึ้นสักทีนะครับ ชาร์จอยู่เป็นวันก็ชาร์จอยู่งั้นนะครับ ทีนี้ วิธีการนะครับ อ่า หลักการของการสลายซัลเฟตเนี่ย มันจะมีอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือกระตุ้นด้วย อ่ากระแสสูงๆนะครับ กระตุ้นด้วยกระแสสูงๆ ตอนนี้ ถามว่ากระแสตอนนี้มันสูงไหม ไม่สูงนะครับ ประมาณสิบ ประมาณ สี่แอมป์ ห้าแอมป์นะครับ แต่นะครับ ตอนนี้ผมผมดันด้วย แรงดันนะครับ ผมดันด้วยแรงดัน แรงดันตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด นะครับ ผมดันไว้ที่ สิบสี่จุดแปด นะครับ ด้วยอ่า switching switching ตัวนี้เป็น switching โมนะครับ switching ตัวนี้มันโมมาแล้วนะครับ อ่ะเครื่องไม้เครื่องมือก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วไฟที่ ไฟที่ออกจาก switching เนี่ย แรงดันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นเป็น ดี ซี นะครับ มิเตอร์ผมใช้สายสีเดียวกันนะครับ เพราะว่าสายสีแดงมันขาด อ่าแรงดันที่ออกจาก switching สิบห้าจุดสามหก ถามว่า สิบ สิบห้าจุดสาม มัน overcharge ไหม overcharge นะครับ overcharge จาก สิบสี่จุดสอง นะครับ จริงๆแล้วไดชาร์จมันต้องออก สิบสี่จุดสอง แต่ ผม overcharge ให้นะครับ พอ overcharge เสร็จ พอ overcharge เสร็จแล้วมันมาที่ มันลงที่แบตเตอรี่จริงๆแล้วมันต้องลงเท่าไหร่นะครับ มันลงที่แบตเตอรี่อยู่ที่เหลือ สิบสี่จุดแปด นะครับ อันนี้คือเป็นค่าการต่อต้านจากแบตนะครับ เพราะว่ามันมีค่าความต้านทานภายในแบตนะครับ แบตมันก็จะใช้งานไปนะครับ มันก็ตรงกันกับตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็ หลักการนี้นะครับ เป็นการสลายซัลเฟตด้วย switching นะครับ เพราะว่าภายใน switching เนี่ยมันจะมี คลื่นความถี่นะครับคลื่นความถี่มันใช้ความถี่ในการแปลง switching แล้วก็แปลงเป็น ไฟ ดี ซี เนี่ยมันจะมีความถี่ปนมาด้วยนะครับทำให้ ภายในนะครับภายในของ ช่องเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวใช้ใช้มือถือถ่ายให้ดูนะครับ ภายในช่องเนี่ยมันจะมี การทำปฏิกิริยานะครับ การทำปฏิกิริยาต่อช่องแต่ละช่องเนี่ย คล้ายๆกับ มันมันเดือดปุดๆนี่แหละ นะครับ เนี่ย จะเห็นว่ามันเหมือนมันมีฟองๆขึ้นมา อ่ะ ตอนนี้ ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องต้องดูด้วยนะครับว่า แบตมันร้อนไหมอย่าให้มันร้อนนะครับถ้าร้อนก็พอ นะครับเพราะว่าโอกาสเสี่ยงที่แผ่นธาตุมันจะแตกเสียหายเนี่ยโอกาสมีสูงมากถ้าทำแบบนี้นะครับ ก็ใครที่มีปัญหานะครับ แบต ทิ้งไว้นานๆนะครับแบตใหม่นะย้ำว่าแบตอายุยังไม่เยอะนะครับแล้วเราไม่ได้ชาร์จนะครับปล่อยให้มัน ไฟหมดทิ้งไว้นานๆเนี่ยวิธีการแก้นะครับก็คือ เราสามารถทำ overcharge เพื่อให้มันสลายซัลเฟตที่เกาะหนาๆนะครับสำหรับการชาร์จด้วยการชาร์จปกติไม่ออกนะครับต้องใช้วิธี อ่า overcharge ด้วย switching mode นะครับ switching mode ตัวนี้มันสามารถอ่าปรับนะครับมันสามารถปรับแรงดันได้นะครับตั้งแต่ สิบโวลต์นะครับสิบโวลต์จนถึงยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้นะครับใช้ switching ตัวนี้แปลงขึ้นมา ถามว่าอ่าทำไมนะครับ ทำไม ผมมั่วหรือเปล่านะครับ วิธีการนี้นะครับวิธีการนี้ผมใช้มาเป็นเกือบ อ่าห้าปีนะครับห้าปีเจ็ดปีแล้วนะครับน่าจะ ใช้มานานแล้วนะครับถ้าพูดพูดก็พูดว่า ใช้มานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าผมไม่เคยนำเสนอนะเพราะว่าการนำเสนอแต่ละเรื่องแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ เอ่อโอกาสที่ เอ่อเราจะปฏิปต่อเนื้อเรื่องเนี่ยมันมันไม่มีโอกาสนะครับช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันเยอะนะครับก็ลองดูนะครับว่าใครมีปัญหายังไงก็ สอบถามได้นะครับผมก็พอมีความรู้อยู่นะครับเกี่ยวกับการฟื้นฟูแบตนะครับเกี่ยวกับการทำ ทำหนุ่มทำสาวแบตนี่แหละนะครับก็ ลองลองดูนะครับมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับสวัสดีครับ